สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ข้างหลังนี้คือทีมงานที่กำลังยกของกลับจากทำ thesis นะครับ คลิปนี้อาจจะลงก่อนที่คลิปที่ผมเล่าเรื่อง thesis จะลงนะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ วันนี้ผมจะได้เข้ามอและได้เข้าไปเดินเล่นหลังจากเอาของเข้าไปส่ง แปลว่าเราจะได้เห็นสภาพของมอกรุงเทพนะครับ หลัง เคยสถานการณ์โควิดซาลงแล้วก็เปิดจะพูดว่าซาก็ไม่ใช่อย่าเอาเป็นว่ามอกรุงเทพในวันนี้นะครับคอนเทนต์ก็คือเราจะไปดูมอกรุงเทพในวันนี้กันว่าสภาพเป็นยังไง คนเยอะไหมร้านอาหารเปิดเยอะไหมอยากรู้สภาพไอ้ที่คิดถึงมอมาศาสตร์อยากเข้ามอ กูหาเรื่องไม่ยกของถ่ายคลิปแม่งเลย จริงยกแล้วยกแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวยกของเสร็จแล้วเราเข้าเข้ามอกันเลยฮะเจอกัน ว้ามาแล้วอยู่ที่ไหน นี่เราอยู่ที่ไหน
ที่เออมรังสิตเอ้ยไม่ไม่ใช่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
มกรุงเทพรังสิตครับ
โอเค ตรงนี้คือจุดไหนของมอกรุงเทพเผื่อคนไม่รู้เผื่อคนดูแบบเนี่ยดูไม่ได้ดูคลิปในมอประมาณสองปีแล้ว
เอ่อการบิน ไม่ใช่
พยายามเดี๋ยวพยายามเลยอยู่ไหนเอาดีๆแบบสาระเลยสาระเลย
อ่าอ่าตึกตึกดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ครับ
ชื่อย่อว่า
บี ยู ดี ซี
ย่อแล้วเหรอตึกฟิล์มครับทุกคน
อ่าครับ
อยู่สตูสองนะครับเอาของทั้งหมดที่เราขนในตอนต้นคลิปมาลง
ดิจิทัลมีเดีย
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์หลักนะเพราะว่าคอนเทนต์หลักเราจะพาไปเดินดูข้างในว่าสภาพสถานการณ์เป็นไง แต่ว่าตามตามที่เราลงตรงนี้นะ คือบุคคลเนี่ยคนคนมาเรียนเยอะขึ้นนะลองแหงนดูตรงนี้ แหงนดูแหงนดูเออเนี่ยคนพลุกพล่านอ่ะเฮียไม่เห็นมีเลยก็เอาตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ไม่เห็นนะ
อ่าตามที่มันก็มีคนอยู่ ของเริ่มยืมใช้กันแล้วเริ่มทำ thesis เริ่มออกกองเริ่มทำอะไรได้ จากที่เราทำไม่ได้มาตลอด สอง ปีนะครับชีวิตมหาลัยผมหายประมาณ สอง ปี หลังจากนี้จะได้เริ่มใช้ชีวิตมหาลัยแล้วครับเดี๋ยวผมจะ drop แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ เฮ้ยรอเล่นรอเล่นเดี๋ยวดูสถานการณ์ข้างในก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่อื่นและนี่คือสถานที่ที่เราจะได้ถ่ายทำกันนะครับเหมือนกูพาดู thesis เลยเฮีย thesis เดี๋ยวมีอีกคลิปนึงพรุ่งนี้ถ่ายพรุ่งนี้ถ่ายลงวันไหนไม่รู้ ขอขอความรู้ขอความรู้หน่อยครับของที่เราเอามาลงเนี่ย
ครับ ครับ
อันไหนสำคัญบ้างเราเอามาทำอะไรกันดีกว่าแบบคร่าวๆ
อ่ะก็
สำคัญทุกอย่าง
ก็ก็อืมใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ทุกอย่างแต่ว่าบางอันก็คือมีสำรองบ้าง
ไม่แป๊บนึงนะ
ครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะชุบชุบชุบ อ่ะแล้ว
เอาอันนี้อันนี้นี่คืออะไรนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยขานี่รู้ไหมรู้ไหมนี่ขานี่คืออะไร
ก็ยาวอยู่นะ กูสอนผิดปะ อ่ะอันนี้ไฮไฮอ่ะใช่ป่าวะเนี่ยโอ้โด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 
หรือว่าหรือว่าเราจะเก็บความรู้พวกนี้ไปลงคลิปหน้าเพราะว่าคลิปหน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่เจ็บเราไม่เจ็บ
thesis ไปเดินเล่นกันที่โรงอาหารที่เดินต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเฮเลนไปถ่ายรูปด้วย และนี่คือสภาพของโรงอาหารนะ นี่
กูไม่ได้กินรสนี้
ก็มีแต่ไม่เยอะฮะมีแต่ไม่เยอะ
มามาผิดเวลาเลยช่วงพักเที่ยงมาแล้ว
อ๋อคือช่วงมาเที่ยงคนมันจะลืมๆหน่อย
เต็มเลย
อันนี้คือทำไมทำไมรู้อ่ะ
ผมมาสำรวจแล้ว
อ่า
ผมเคยมากับจอนนั่งกินอยู่สองคนทั้งโรงอาหาร
แล้วเป็นไงวันก่อนๆมาแล้วเป็นไง
ก็เนี่ยมันจะเยอะกว่านี้ครับ คุณถ่ายผมไหมเนี่ย
จำได้ว่าเมื่อกงเมื่อก่อนเราจะแบบว่านั่งดงนั่งดูแล้วก็แบบว่าไปเดินไปขอไอจงไอจี
อ่าโควิดแต่นี่ทำไม่ได้แล้ว
ทีนี้ ทำไมอ่ะ
โควิดโควิด
อ๋อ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 เป็นคนนึกว่าจะแบบกูเป็นคนดีขึ้นแล้ว
เออ โควิดไอ้เหี้ยเต็ง
ทุกคนนะมันจะมีร้านข้าวประจำผมร้านหนึ่งก็คือร้านข้าวมันไก่
อืม
อ่าอันนี้คือประจำเลยนะแล้วก็ร้านร้านรองจะเป็นร้านข้าวขาหมูตรงนู้นแต่ว่าผมไม่ได้เจอป้ามานานมากเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าถ้าผมบอกว่าเหมือนเดิมเนี่ยป้าจะยังจำได้ไหมเพราะว่าคำว่าเหมือนเดิมของผมคือแบบกินเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ผมเจอป้าตั้งแต่ครั้งแรกอะตั้งแต่ปีหนึ่งอะแล้วผมหายไปสองปีตั้งแต่ปีสามปีสี่ปีสี่นี่ผมผมอยู่ปีสี่นะคือปัจจุบันทำ thesis อยู่นะแต่ว่ายังไม่จบไงก็คือหลักๆก็คือสองปีไม่ได้เจอป้าแล้วเราสั่งเหมือนเดิมได้ไหมเอาลองดู
แม้แต่ปกติก็สั่งเหมือนเดิมมาตลอดเหมือนเดิมครับป้าไง
ใช่สั่ง เหมือนเดิมไม่กินครับป้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับป้าอะไรเหมือนเดิมไม่กินครับไม่กินเหมือนเดิมครับเฮีย
ป้าครับเหมือนเดิมครับ ไก่ทอดครับ เฮ้ยป้าจำได้ป้าจำได้ป้ายังจำผมได้ใช่ไหม ลูกค้าประจำเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> จบแล้วผมก็ไม่ลืมป้าป้าหั่นไก่ให้ผมตั้งแต่ปีหนึ่ง <laughs> ป้าเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมาก เท่าไหร่นะครับสี่สิบใช่ไหม สรุปแล้วป้าจำกูได้
เป็นไง จริงเหรอ
เหมือนเดิมทุกอย่างราคาก็เหมือนเดิม
แล้ว จริงเหรอ
สี่ปีราคาเท่าเดิมเลย
เยี่ย
เออไม่มีเปลี่ยน
แล้วเขาก็รู้เลยว่าข้าวมันไก่ทอด
ใช่ข้าวมันไก่ทอดพิเศษสี่สิบบาท
เฮ็ดเค
ปกติมันมีพิเศษสามห้าอะไรเงี้ยพิเศษสามห้าของกูพิเศษสี่สิบ
เออเออ เฮ็ดเค
ป้าก็จำได้
เฮ็ดเคเฮียโหป้านี่แม่งแบบสร้างแบบลูกค้าที่รอยัลตี้ได้แล้ว
เออก็เลยก็เลยกินนานๆแต่ไก่ไก่ป้าแม่งเหมือนใส่ยาเสพติดอะใส่กัญชาอะไรเงี้ย <laughs> ผมกินทุกครั้งแบบไอ้เหี้ยติดพอกินแล้วอยากกินอีกกินแล้วอยากกินอีกเลี่ยนนะเหี้ยขนาดเลี่ยนยังกินอีกอะเอาไก่ป้าไม่ธรรมดาแล้วอ่ะกูซูมให้เอาเผื่อไม่เห็น เนี่ยเนี่ย
ไอ้เฮียกลับหัวด้วย
มันกำฟัง นี่สภาพรามวงกลมนะฮะปกติคนก็ไม่ค่อยจะมีหรอก นี่ก็ไม่มีครับพี่ <laughs> ทีนี้มันก็มีนะถ้าแบบถึงเวลาอันนี้นะใช่รามวงกลมมันจะปกติจะมีคนเยอะไหม
รอดูสักเลิกเรียนก็ได้
เลิกเรียนกี่โมงวะ
อืม สี่โมงครึ่ง
อันนี้คือกี่โมงละสาม เนาะหลบให้เฉยเลย <laughs> มึงไม่เรียนมุมผ่านไหลมาวะ
เอาให้ดูชัดๆเลยแค่นานๆทีได้เห็น
<laughs> เหมือน passion ในชีวิตมันขาดไป
อ่ะดูรถรางดูรถรางก็ได้เมื่อก่อนนี่คือนั่งกันแน่น คือแบบถ้าเกิดยืนตรงเนี้ยช้าคือเต็มเลยตรงนั้นน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยี่พุ่มกลับเดินมาบอกสะกิดแขนผมบอกตัวนู้นน่ารักไอ้สัสเอ้า
มุมตรงนั้นมันน่า
น่าน่าเออ
น่ารักดี
น่ารักน่าถ่าย
ดูต้นไม้ต้นนั้นสี so cute อย่างงี้ ไอจอนถามว่าอะไรนะ
มันถามไอ้พามว่าเออไอ้พามบอกว่าเอ้ยกูลืมอะไรบางอย่างลืมขอไอจี
อ่า
แต่คนไหนวะเดี๋ยวกูขอให้ไอ้จอนพูด
อยากให้เพื่อนได้สมหวัง อันนี้จริงๆจริง
กวนน้องแป้งมาดูเลยสองกัน <laughs> Play safe อ่ะนี่คือสภาพของในสตูนะปกติคนทำงานนะนี่รุ่นน้องที่มาแบบผมไม่รู้จักรุ่นน้องของสองปีหลังนะแล้วอยู่ปีไหนครับ
มาไม่ได้สุก
ชิบหายคุยงานกันอยู่โทษที <laughs> อ่ะคุยตรงนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อ ฮะอ่าทำไฟครับป้าป๊า
หน้ามืด
ครับผมเออ
เราอยู่ปีไหน
ปีสองครับป่า
ปีสองแล้วก็อยู่ปีสองเหมือนกัน
ครับ โอ้ระวังครับ
อ่า ปีสองนี่เขาให้เรียนได้แล้วใช่ไหมเขาเข้ามามาเรียนในมอแล้วใช่ไหม
อ่าได้เข้ามาเรียนในมอได้แล้วครับอันนี้
ทุกคาบไหม
เป็นไฮบริดฮะแบบว่าเราจะเข้ามาเรียนออนไลน์หรือใน onsite ก็ได้ฮะ
อ๋อหมายถึงว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์หรือว่าถ้าเลือกแล้วก็ต้องอยู่ยาวๆเลย
อาทิตย์นะฮะ
อ่า
แล้วแต่อาทิตย์ครับ
อ่าโอเคโอเค มึงหายไปสองปีอ่ะมึงเห็นหน้ารุ่นน้องอ่ะมึงดีใจปะวะ
ดีใจครับดีใจ
จบละหลังๆประมาณนี้ทุกคนผมไม่ได้เจอหน้ารุ่นน้องมาหลายปีรุ่นน้องตั้งแต่ปีสองลงไปไม่รู้จักใครเลยแบบใครสักคนแบบไม่รู้จักเลยปกติเราก็จะแบบคณะเดียวกันก็จะเจอนะ
อย่างน้อยก็มี first date ก็มี
เอ้ยทำไมไม่ถ่ายฝั่งนี้วะไอ้เหี้ยเออ ฝั่งนี้สว่างกว่าเยอะเลยไม่ปกติเราก็ทำงานร่วมกับรุ่นน้องไงแบบน้องทำงานเก่งเราก็จะรู้จักใช่ป่ะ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 
ไม่อะ
อ้าว จบแล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วแล้วเรารู้จักรุ่นน้องแบบไหนแบบที่ทำงานเก่งหรือแบบที่น่ารัก
แบบที่น่ารัก
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่สบตาด้วย
ไม่ไม่ ไม่ไม่โกหกด้วย
<laughs> พูดตรง
พูดเรื่องจริงด้วยเออ
แต่ว่ารุ่นน้องน่ารักเยอะน่ารักเยอะมาก
ใช่ ปีเราก็น่ารักเยอะก็ยืนอยู่นี้ต้องสองคนแล้วนะมึงกับกู
อืมสามก็ได้อ่ะ
อ่ะไอจอนอีกคนนึงอ่ะให้ก็ได้
ก็ถ้าเกิดรุ่นน้องแบบว่าเออแบบว่ามาเรียนใหม่ๆ A R T S O W R A U T นะครับก็เผื่อว่าแบบมีอะไรถามก็ได้เดี๋ยวผมไปถามอีกคนหนึ่งให้คนที่รู้
คนที่ไอจีว่า
A R T S O W R A U T ไม่แบ่งใครด้วยกู
เกียร์เรามองตามกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
สาม
นั่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยแตก ไอ้เหี้ยไอ้โยกลับมาแทนที่จะซื้อ
ครับ
เฮ้ยเท่อะเฮ้ยอันนี้อันนี้เอาไปส่งทีสิเหรอ
ไม่เอาไปเล่น เล่น TikTok
จริงจังกันจังวะเมื่อกี้ ไปดูดิ อะไรนะ
เบิกของมาถ่าย TikTok เฉย
อ่าเดี๋ยวน้องฟังเอาไปทำตามคือซวยเลย
เฮ้ยดูเสื้อเพื่อนกูหน่อย ครับ
เฮ้ยก็เท่ดีนะ
เท่ดีเท่ดี
ดูเสื้อเพื่อนกูหน่อย
โดมเด๋อธนพลแจ่มแจ้ง
ทีมอะไรบอกเขาไป
อันนี้คือ
อันเลทีฟ
ไม่อันอันอันนี้คือแข่งเกมเหรอ
เปล่าครับเป็นสตรีมเมอร์สังกัดสตรีมเมอร์
เขาอยู่ในสังกัดครับ
เอ้าได้สังกัดแล้วเหรอ
ครับนี่มีสังกัดแล้ว
เอ้าแล้วทำไม
ก็ไม่มี
เราปิดคลิปกันดีกว่านะทุกคนนะอ่ะฝากปิดคลิปหน่อย
ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นการถ่ายทำแล้ว เฮ้ย
เอาอะไรคืนนี้ไป
การถ่ายทำแล้วฮะ
เจอเจอกันนะเจอกันเจอกันเจอกัน